สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานานะครับมาอัปเกรดชุดอุดทางฝั่งมอเตอร์กันนะครับ ส่วนที่อัปเกรดก็จะมีแค่ชิ้นเดียวนะครับก็คือแผ่นอุดสแตนเลสตัวนี้นะครับ ส่วนที่อัปเกรดเข้าไปนะครับก็คือการ สร้างบ่านะครับไม่รู้เห็นไหม เนี่ยสร้างบ่านะครับแล้วก็ขัดลบมุม นะครับ อ่ะถ้าไม่ชัดเจนเดี๋ยวผมพานานามาดูนะครับ แผ่นที่ได้มาครั้งแรกนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ตัดด้วยเลเซอร์นะครับเป็นสแตนเลสนะครับต่อจากนั้นนะครับเราก็มาสร้างบ่านะครับนี่ ทุกรูเลยนะฮะสร้างบ่าลงไปนะครับประมาณ ครึ่งมิลนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ ทุกรูเช่นเดียวกันนะครับต่อจากนั้นนะครับเราก็มาขัดนะครับด้วยกระดาษทรายเบอร์320นะครับ แล้วก็ไล่ขึ้นมานะครับอยากละเอียดละเอียดหน่อยก็ไล่เบอร์ละเอียดขึ้นมาจนมาจบสุดท้ายที่เบอร์ 1,200 นะครับก็จะได้ งานประมาณนี้นะครับ ส่วนอะไหล่ที่เราจะต้องใช้ในการถอดนะครับแล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับสำหรับตัวน็อตนะใช้ของเดิมได้นะครับส่วนที่ต้องเปลี่ยนก็คือประเกนนะครับอันนี้ต้องเปลี่ยนแน่นอนนะครับหลังจากที่ถอดทุกครั้งเนื่องจากประเกนเขาเป็นแบบสปริงนะครับ แล้วก็ตัวบ่าของมอเตอร์ตัวนี้นะครับจำเป็นจะต้องขัดนะครับ ใช้กระดาษขอไปครับใช้กระดาษทรายเบอร์320ก็ได้ครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปนะครับอยากละเอียดแค่ไหนก็ ไปจบที่เบอร์ 1,200 ก็ได้นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคก็สตาร์ทผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวพานานามาดูที่ ตัว บ่าของมอเตอร์นะครับนี่นะครับสตาร์ทผมจะใช้เป็นของเดิมนะครับตัวนี้นะฮะ หากนะไม่ได้ใช้กาวนะครับตัวบ่าก็จะสะอาดลักษณะนี้นะครับแต่หากนะใช้กาวนะครับนะต้องทำความสะอาด บ่าเนี่ยให้เรียบเลยนะครับนี่ต้องให้เป็นลักษณะนี้เลย นะครับ ก็จะมีคำถามมาว่าถ้าไม่ใช้กาวด้วยเนี่ย ตัวไอน้ำมันเนี่ยที่มาจากฝั่งเทอร์โบเนี่ย จะรั่วไหมนะครับ ผมต้องตอบตามความจริงว่ารั่วนะครับ แต่ไม่ได้รั่วในทันทีทันใดนะครับก็จะรั่วตาม อายุของประเกนนะครับเมื่อ ประเกนโดนความร้อนนะครับแล้วก็โดนความเย็นโดนความร้อนโดนความเย็นนะครับตัวที่เป็นลักษณะสปริงของเขาเนี่ยนะครับจะยุบตัวลงไปนะครับจนทำให้น้ำมันนะครับ ไอน้ำมันสินะครับแล้วกลั่นตัวเป็นน้ำมันที่อยู่บริเวณตรงนี้ เนี่ยนะครับรูฝั่งซ้ายมือของหน้าจอเนี่ยนะครับเขาจะเป็นแอ่งอยู่นะครับ พอไอน้ำมันเข้ามาเนี่ยไอน้ำมันเข้ามานะครับจากเทอร์โบนะครับผ่านอินเตอร์คูลเลอร์นะครับมาทางฝั่ง ID ผ่านปีกผีเสื้อนะครับลงมาที่ตัวท่อร่วม ID นะครับมาอยู่ทางฝั่งนี้ นะครับ ถ้าเขาไม่ได้ไอเสียนะครับมาจากฝั่งนี้นะครับซึ่งเราอุดตั้งแต่ต้นทางแล้วนะครับเพื่อดันไอน้ำมันเข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมากลั่นตัวตรงแอ่งตรงนี้ นะครับแล้วก็มารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้มันเป็นแอ่งเลยนะฮะ ตัว รูจะอยู่เยื้องๆขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะครับรูที่ ช่องที่จะให้ ไอเสียที่ผ่านเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นแอ่งเพราะเป็นแอ่งเนี่ย เขาไม่มีไอเสียนะครับหรือว่าแรงดันของไอเสียนี่ดันไอน้ำมันเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ พอรวมตัวกันได้สักระยะหนึ่งนะครับรอจนตัวประเกนที่ผมบอกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับเสื่อมสภาพเขาก็จะเล็ดลอดซึมออกมาแล้วก็รั่วออกมานั่นเองนะครับ ส่วนระยะเวลานะครับก็ ขึ้นอยู่กับตัวประเกน นะครับแต่เท่าที่ผมเจอนะครับจะอยู่ประมาณสัก 40,000 ถึง 80,000 กิโลนะครับเขาก็จะเริ่มรั่ว นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะก็ถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนประเกนใหม่แค่นั้นเองนะครับหรือถ้าหากนาต้องการให้จบทีเดียวนะครับก็ใช้กาวประเกนนะครับทาที่ประเกนทั้งสองฝั่งแค่นั้นเองก็ง่ายๆนะครับแต่ผมไม่ได้ใช้กาวนะครับปัจจุบันนี้ผมไม่ได้ใช้กาวแล้วนะครับก็จะใช้แค่คุณสมบัติของประเกนเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่ก็อยากทำคลิปให้นาได้ชมกันนะครับก็เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับก็จะมี ขั้นตอนการติดตั้งให้นานาได้ชมกันพอเป็นแนวทางได้นะครับคลิปการติดตั้ง ก็จะมีอยู่หลายคลิปทั้งคลิปที่ แก้ไขแล้วก็คลิปที่ใช้กาวประเกนนะครับอยู่เป็นคลิปเก่าๆนานาลองเลื่อนลงไปดูนะครับแต่ส่วนสำหรับคลิปนี้จะไม่ได้ใช้กาวประเกนนะครับเดี๋ยวผมจะทำ รีวิวการติดตั้งเป็นคร่าวๆนะครับเป็นแนวทางให้นาได้ชมกันนะครับ ก็ เดี๋ยวหลังจากผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมา รีวิวไล่เรียงให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคจากนี้ก็นะดูขั้นตอนการติดตั้งเป็น step by step ไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งชุดอัปเกรดชุดอุด EGR ทางฝั่งมอเตอร์ EGR นะครับก็อย่างที่นานาได้เห็นนะครับก็ไม่มีอะไรเลยนะครับก็เป็นเพียงแค่การอัปเกรดแผ่นสแตนเลสเท่านั้นเองนะครับสร้างบ่าขึ้นมาแล้วก็ขัดให้เขาเรียบๆเท่านั้นเองนะครับให้สวยงามแล้วก็เปลี่ยนประเกนนะครับส่วนตัวผมจะเปลี่ยนน็อตด้วยนะครับทั้งโบลต์และก็นัทนะครับแต่ถ้าหากของนั้นนะครับ ตรวจสอบ หัวของน็อตนะครับทั้งโบลต์และก็นัทแล้วนะครับว่าไม่มีการรูดหรือว่าเกลียวยังคงสมบูรณ์ก็สามารถใช้ของเดิมได้นะครับส่วนสตาร์ทผมจะใช้ของเดิมนะครับเช่นเคยค่าขันนานาไปดูในเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมเขียนบทความไว้ให้นะครับ งานที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้อ่ะให้นานาได้ดูใกล้ๆ นี่ ขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากพื้นที่คับแคบมากนะครับตัวกล้องผมเอาโฟกัสบ่อยมากเลยนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับการติดตั้งโดยไม่ใช้กาวประเกนนะครับหน้างานก็จะสวยงามประมาณนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับตัวประเกนนะครับเขามีอายุนะครับถามว่ามันจะรั่วไหมนะครับมันก็จะรั่วตามอายุของประเกนนั่นแหละครับถ้าหากประเกนเสื่อมสภาพนะครับน้ำมัน ที่เป็นไอน้ำมันนะครับไอน้ำมันก็คือน้ำมันเครื่องนั่นแหละฮะที่เขา เดือดจนกลายเป็นไอนะครับ และพอมาที่ท่อร่วมไอดีตรงบริเวณนี้นะครับเขาก็จะกลั่นตัวเป็นน้ำมันเครื่องนะครับ มารออยู่ตรงจุดที่ผมได้บอกนานาไว้ตั้งแต่ข้างต้นนะครับเมื่อประเกนเสื่อมสภาพเขาก็จะรั่วออกมานะครับก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับถอดมาเปลี่ยนประเกนเท่านั้นเองนะครับการถอดก็อาจจะยากหน่อย นะครับอย่างที่นานาได้เห็นอยู่นะครับพื้นที่ค่อนข้างคับแคบเลยทีเดียวตรงส่วนนี้นะครับแต่หากนานาซีเรียสนะครับก็ใช้กาวประเกนทาเข้าไปนะครับก็จะอยู่แน่นอนนะครับอยู่ยาวไปเลยนะครับแต่ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้ นะครับก็สุดแล้วแต่นานานะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ